บ้านเราอยู่ติดกัน อยู่ติดกันพอดีโอ้ยฝนตก
มาอีกแล้ว
มาก็คงเข้าท
มาอีกหนึ่งเพลงอีกแล้วเหรอ
ี สองเราก็คงเจอกันเอ้า สวัสดีครับครูพิมพ์
เย้สวัสดีฮะ
นี่เข้ามาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เราจะไปอุ๊ยน้องไอซ์ด้วยนะข้างหลังน่ะ
อุ้ย
อุ้ยสวัสดีนะไอซ์
เจอช้าง
อู
ลูก้ช้าง
อู้อู้ช้างน้อยช้างน้อยเฮ้ยจะว่าไปวันนี้เราจะไปขี่ช้างแต่ว่าเราจะไม่ได้จับตั๊กแตนนะอา
อ้าวเราไปขี่ช้างจับอะไรครูพิมพ์ถือขวดมาด้วยเนี่ย
เราจะไปจับหิ่งห้อย
หิ่งห้อย
ไปไปไป
หิ่งห้อย
ใช่หิ่งห้อย
หิ่งห้อยคือตัวอะไร
หิ่งห้อยที่มันมีแสงไงอาไม่ใช่กระสืออารู้จักแต่กระสือสิท่า
วับวับวับ <laughs> เอานี่อันนี้ช้างตัวนี้ชื่ออะไรน้องก้านกล้วยใช่ไหม
ไปไปไป น้องก้านกล้วย
โอ้โหทันไหมเนี่ยเด็กสมัยนี้
อาขี่ไม่ได้มันไม่ใช่พาหนะเราปะ
<laughs> เหรออ่ะแล้วคนที่รู้ทิศทางคือตรงไหน
ตามมาเลยครับ
ตามครูพิมพ์มาเลยครับ
ตามฮะตามฮะ
โอ้แค่ฝนตกก็เจอหิ่งห้อยได้แล้วโอ้นี่ไงหนึ่งตัวครูพิมพ์จะจับยังไง
เอาอาลองจับไหมนี่หลายตัวเลยนี่เห็นเป้า
เอาครูพิมพ์จับก่อนอ่ะ
ขวานี่ไงขวานี่น้องชึบ ชึบชึบ ต้องตามไม่ทันนะประเด็น
อ๋ออ่ะโหลดถึงไหมเนี่ยมันบินซะสูงเลย
อาก็ต้องรอเดี๋ยวมันก็ลงมาเนี่ยแหละฮะจับเลยขวาที่ตัวน้อง
รอ คลิกขวาที่ตัวน้อง อาฉะนั้นนะครับทุกคนวิธีการจับครับใช้ขวดเปล่านะครับคราฟขวดเปล่าขึ้นมาขวดเปล่าวิธีการทำของเขานะฮะก็คือเราใช้แค่แผ่นไม้นะครับกับกระจกใส5อันครับ
ใช้ ใช่ครับ
ก็จะได้เป็นขวดแก้วใส แปลกมากครับกระจกอันใหญ่ๆนะครับมาคราฟไปคราฟมาเหลือแก้วอันเล็กนิดเดียวฮะ
เอามาหลอมฮะ
<laughs> แล้วเราก็คลิกขวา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  ปึ๊บ
ได้ไหมได้ไหม
อ้าว ทำไมมันกลายเป็นขวดแก้วหิ่งห้อย
ใช่มันจะเก็บไปเรื่อยๆฮะ จับได้ไหม
ได้โอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วนี่ในบ่อเลยคุณพิมพ์
โอ้ข้างหน้าเยอะแยะเลย ไหนไหน
นี่มัน
อู
ทุ่งหิ่งห้อย
้ ไหน
โอ้โห เดี๋ยว
ว้าวเฮ้ยเราจัดการมอนก่อน
คนป่า เรียบร้อย
คุณนาทีดึบถือทางนี้แล้ว
โอ้โหว้าว
โอ้ จับจับจับหิ่งห้อย
หิ่งห้อยหิ่งห้อย
โอ้ย เอามาจับหิ่งห้อยกันนะ
นี่หนึ่งตัว
ใช่ไหมอามันคือป่าถ้าไอ้นี่เราอู้ตกเราไม่ได้ใครขวดหมดบอกผมเว้ยตัวที่ต่ำเว้ยได้แล้วได้แล้วน้องหิ่งนะแย่แล้วผมเผลอไปตีผึ้ง ตายแล้วผมต้องกระโดดลงน้ำ
เอาตายตาย เอาพึ่งตัวเดียวกลัวด้วยเหรอ
กลัวดิครับผมถือขวดอยู่ครับ
โอ้ลงน้ำรอดไปแล้ว
อาได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
อาเอกได้ทั้งหมด14ตัวแล้วครับ
พี่ไอ้อะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
พอดีพี่ไอ้ไม่ได้ต่อไมค์นะฮะ ก็จะเงียบนิดหน่อยนะฮะ
อ๋ออีก 15 ตัวละอีกตัวหนึ่งครับก็ครบละขวดที่อาเอกมีอยู่
พี่ไอ้กลับกันเถอะ
พี่ไอซ์กลับกันเถอะครับ นี่เราก็เล่นกันจะหมดบ่อแล้วนะฮะ20-30 ตัว เดี๋ยวนะเราเก็บขวดมาหิ่งห้อยมาเนี่ย20-30 ตัวเนี่ยครูพิมพ์
ใช่ฮะ
แล้ว คือว่าเราเก็บเอาไปทำอะไรครับ
อ๋อเรามีความลับครับจริงๆมันก็ อยากให้ไปดูอะครับถึงจะยังไม่100%เนาะ
เหรอ
ใช่แต่ก็อยากให้ไปดูกันนะ
อยากโชว์แล้วล่ะสิ
ใช่อยากโชว์มากเลย
อยากโชว์เลยเหรอ
ใช่มันเป็นงานไงเราก็อยากให้คนเห็นตอนขั้นตอนเราทำด้วยนะ
โอ้ฉะนั้น เราจะได้รู้ว่าเราเอาไปทำอะไรกันเนาะ
ใช่ ไป
เพราะฉะนั้นตามครูพิมพ์ไปให้เอกนำไปนะ
ตามมาอาเอกนำเลยดีกว่า ใช่เอกนำไปเลย
โอเคครับเริ่มต้นนะครับตอนนี้อาเอกนะฮะจากบ้านของเรานะคะฆ่าบอสงูได้แล้วอาเอกทำการเสริมโดยการทำทางลับจากทางใต้ดินดูพิมพ์มาดูสูงไหม
โอ้สูง
สูงมาก
อาลงก่อนเลย
ลึกมากลึกใช้คำว่าสูง
ให้ผมเตะอาลงไหมฮะ
อาเอกลงไปก่อนนะฮะ
โอเคฮะ
เปิดงาบ
งับผมตามเลยฮะ
สูงมากอ่ะ คืออาเอกขุดลงไปเนี่ยแทบจะถึง้แกนโลกเลย
โอ
ถึงแกนโลกเลย
ไปถึงแกนโลกเลยเหรอ
ใช่ลึกมาก
แกนโลกแกนโลก
นี่ทางนี้เราก็ขยายทางมาคุณพิมพ์เป็นเหมือง เนาะ
ใช่ ไปอานำเลย
ไอ้ก็ตามมาแล้ว ไอ้ก็ตามมาแล้วตามมาเอกมาครับทุกคนถืออุปกรณ์ลึกข้างล่างมืดตึ๊บคุณพิมพ์
ไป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  โอ้ เหรอติดไฟยังติดไฟยัง
ติดเดี๋ยวดินี่ข้างล่างนะ
นี่ยังไม่เสร็จเนาะ
นี่ยังไม่เสร็จดีครับเดี๋ยวไอจะเปิดเผยออกมาให้ทุกคนได้ดู
โอ้ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
ตึ๊ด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  ทะลุออกมาแล้วเย้
โอ้โหย
เป็นไง
อุ้ยอาเอกบอกเลยนี่คืออะไรแต่ยังไม่เสร็จดีนะเฮ้ยอาปิดไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวน้องออก
นี่คือ อ่ะ
อ่า ห้องนี้ก็คือเราไปเก็บสปอร์ใช่ไหม
ฮะ
สปอร์ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> สปอร์แสงดาวปะที่ดาวอะไรนะ
ดาวโฮลาส
ดาวโฮลาสใช่แล้วเขาบอกว่าพอเรามา craft เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถปลูกในที่มืดได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลองอ่ะใช่ไหม
เหรอก็ปลูก
ใช่ก็เลยทดลองด้วยการปลูกนะอาทำยังไงนะมันถึงจะขึ้นนะอาบอก
เหรอ วิธีการทำการปลูกนะครับเห็ดลาบนดาวโฮลาสนะครับผม
แนะนำนะเผื่อ
วิธีการขั้นแรกครับเราต้องเอาสปอร์มาทำเป็นเมล็ดก่อนไอ้สีม่วงๆที่แปะอยู่เนี่ยแล้วเราจะต้องปลูกอยู่บนนี่ครับหินโฮลาสเท่านั้นมันถึงจะโตขึ้นมาได้
แล้วเราต้องอยู่ใกล้ๆด้วยเนาะ
แล้วต้องอยู่ดูแลมันด้วยนะครับแล้วก็ต้อง
ใช่ไม่งั้นมันไม่ขึ้น
ปลูกในที่มืด
ใช่
นั่นแหละมันก็จะโตแต่ต้องใช้เวลาในการปลูกนิดนึงครับ
เวลาใช่ใช่แต่สวยมากเนาะ
สวยนี่คือรอบๆที่อาเอกทำครับคือขุดมา
ใช่ อา อาเราได้เวลาไอ้นี่แหละ
ฮะ
ได้เวลาอันเป็นเกียรติ เราโหลมาวางเรียงกันแล้ว
ทำยังไงอะวางเรียงโอ้
เราจะ ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติฮะ
เอาวางแค่นี้เหรอ
ธรรมชาติของเราไม่ฮะเดี๋ยวผมจะบอกฮะวางไหมฮะ
วางไว้เฉยๆได้ไหมอะ
วางไว้เฉยก็ได้แต่ว่าน้องจะบินไม่ได้ไง
ปีกหัก
ใช่ เราจะ
โอ้วับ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 
หมดไหมหมดไหม หมดแล้วผมหมดแล้วทั้งตัวผม ทุกคน เสร็จยังไงเสร็จยังอุ้ยนี่เราจับกันมาได้หลายตัวเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเอก
คือตรงนี้นี่เดี๋ยวเราจะพัฒนาต่อนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะ มาไปไว้บนนู้น โอเค
อ่ะ
พร้อมกันนะ ทุกคน
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งดีดูก่อนชมก่อนชมก่อน
โอ้ยนี่คือน้องๆที่เราไปจับมานะโอ้โหวิบ้วับวิบวับ
โอ ยดูกี่ตัวเนี่ยประมาณ30ตัวได้มั้งครูพิมพ์
น่าจะได้อะน่าจะได้5 5 5 5 30น่าจะเสื่อม40ตัวเลยแหละ
โอ้โหเยอะจังขอดูข้างบนมุมนี้หน่อย
อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะทำไบโอมให้น้องๆได้อยู่กันอย่างสุขสบายนะครับ
คือเราต้องทำยังไงครูพิมพ์ให้น้องปล่อยปลดปล่อยน้องออกมาเหรอ
ใช่เราต้องต่อยครับ
ต่อยกระจกตีพวกนี้ให้หมดเลย
เราต้อง อย่างนี้เลยฮะ แล้วน้องก็จะบินออกมาเห็นไหมอ่ะลองต่อยดิ
แล้ว อ๋อ
ต่อยเลย ตึ้งนี้เลยต่อยปล่อยน้อง
ตึงตึงงี้เลยต่อยเลยครูพิมพ์ต่อยเลยครูพิมพ์ต่อยเลย
ต่อยเลย พี่ไอซ์ต่อยเลยต่อยเลย
นี่ไงปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อย
พี่ไอซ์ต่อยเลย ต่อยเลย
จงออกมาบินซะสู่อิสระภาพ
เออ โอ้
ไม่ใส่ขวดแล้วใส่ขวดก็สวยนะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้นั่นครับ แต่ผมว่าให้น้องเป็นอิสระดีกว่า
โอ้เราปลดปล่อยหมดแล้วปลดปล่อยหิ่งห้อย
เฮ้ย ไปโดนน้อง น้องตายเลยอาทุบวู
โอ้
โอ้ นี่คือปลาหิ่งห้อย
โอ้ โหสวยจังเลย
โอ้ย เดี๋ยวเราจะทำให้น้องอยู่กันสบายกว่านี้อีกนะ
โอ้โห คือเราจะปลูกต้นไม้ให้น้องอยู่ด้วยไหมเขียว
ใช่เราจะต้องมีน้ำอะไรด้วยไหม
ๆไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเอาน้ำลงพื้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ต้นเห็ดของเราตายหรือเปล่าคุณพิมพ์
นี่เห็ดต่างดาวนะ
แต่เราก็ต้องทำน้ำให้น้องไว้กินด้วยนะ
เราต้องลองเราต้องลอง ใช่ เราต้องลอง
โอ้ทุกคนครับดูสก่อนความสวยงามนี้
ใช่
โอ้ยตัวนี้บินผ่านหน้าเอกเลย
อยากให้ทุกคนเห็นช่วงที่เราทำด้วยเนาะ แต่ว่า ลืมอัด <chuckles>
ตอนทำเห็ดก็ยากอยู่นะใช้เวลาหลายวัน่มากเลยนะครับในการทำ
ใช โอ้ สวยมากเลย ถ้าเสร็จแล้วอยากจะเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาชมเนาะ
ใช่
ใช่ฮะ
โอ้ดูบินเลย
สวยไหม สวยไหม
สวยสวยสวย
น้องๆเขาเจอเพื่อนแล้ว เขาอาจจะบินไปด่าเราไปก็ได้ <chuckles> ไม่หรอก ไม่หรอก แหม น้องก็ต้องชอบอะไรแสงๆใช่ไหม
ใช่หลายตัวเลย
อุ้ย อ้อ แล้วก็สปอร์เนี่ย เราไม่สามารถเลือกสีได้เนาะ ใช่เพราะว่ามันแรนดอมสีนะ
มันแรนดอมอย่างเดียวเลย
แต่ก็ทำให้รู้ว่าบนโลกเราก็สามารถปลูกได้นะ ปลูกน้องได้นะ
โอ้โหโอ้โห
โว้ น่ารัก โอเคเนาะ
โอเคครับมา
ดังนั้นวันนี้ ก็ออกแนวไร้สาระนิดหน่อย
ไม่สาระนะมันมีสาระนะดูความสวยงามนั่นสิ
ใช่
นะฮะ
โอ
ก็เลยตอนแรกก็สงสัยเอ๊ะทำไมครูพิมพ์มาเรียกมาแต่วันหัววันเลย
้ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วชอบนะครับพระเอกทำ ช่วยกันทำถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกด
อุ้ยน่ารักจังเลย
Subscribe และกดไลค์ให้อาเอกเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเอกคิดค้นสถานที่ใหม่ๆเพิ่มเติมอีกนะ
เอาเดี๋ยว ใช่พวกเราจะได้มาเที่ยวกันนะคะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสร็จแล้วครูพิมพ์
เย้เสร็จแล้วนี่คือห้องใต้ดินใช่ไหม
ว่า ใช่ห้องใต้ดินที่เราทำตะกี้ไงเรามาดูกันเลยดีกว่า
ว้า ว ไปอาพาไป
มาเลย
พาไป
ไงครูพิมพ์นี่เรามาถึงข้างใต้ดินของห้องบ้านของเราแล้ว
ใช่
และเอกก็นี่ครับทำรางรถไฟให้ทุกคนเห็นเลยนี่ตรงยาวไป้ที่แหล่งที่เราทำอะไรนะต้นไม้เรืองแสง
โอ ใช่
ไปว่าแล้วเราก็ครับ นั่งรถไฟไปด้วยกันเลย
โอ้ยไปด้วย อาประกอบรถไฟก่อนนะ
เฮ้ยรถไฟไปก่อน
เอาอามีคันเดียวเองเหรอ
มี2คันเดี๋ยวเอาท้ายแตะท้ายให้คุณพิมพ์ด้วย
โอเคโอเค
นะ มารับแล้วคุณพิมพ์ไป
ไปฮะ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเรียบร้อย หมุนกลับครับยูเทิร์นวิ่งตรงมาเลย
ไม่ต้องซิ่งมากนะอา
ไม่ต้องซิ่งมาหน่อยอย่างงี้โอ้ยเย้
ใช่ อุ้ ย อุ้ย
โอ้โห ยังอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
ถึงแล้ว
โอ้ โอ้ย
ว้านี่ไง
นี่แหละครับ
ที่เราทำเสร็จแล้วครับสวนใต้ดินของเรา
ใช่นี่น้องหิ่งห้อย
สวนหิ่งห้อยเป็นไงคุณพิมพ์สวยไหม
สวยครับวิบวับมากเลยอ่ะ
มีต้นไม้ จากต่างดาวมาด้วยนะ
เฮ้ยอาหิ่งห้อยมันไปติด น้ำตกกันเต็มเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับน้องเขา
มันหิวน้ำ
หิวน้ำเขาไปกินน้ำเฉย
โอ้
ๆนะ
อามีห้องข้างบนด้วยนะ
โอ้มีห้องไว้ดูวิวด้านบนด้วย
ใช่เพราะว่าเราอยากให้เห็นความสวยของแสงดาวไง
โอ้คุณพิมพ์ทำเอาไว้เหรอเนี่ย
ใช่ทางนี้เลย นี่ไง อามาดูแล้ว
ไหน มันก็เหมือนกันเนี่ยข้างล่างอะไรข้างล่างดูสวยกว่าอีก
เอาแต่ว่าข้างบนมันได้เห็นไง
ข้างบนเห็น
ได้เห็นน้องแบบชัดๆเต็มๆอะไรอย่างนี้
<laughs>
โอเคไหม
โอเคสวยมากเลยครับ
ครับทีนี้ก็ไปได้กันจริงๆแล้วเนาะ
ไปกันได้จริงๆนะครับทุกคน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ไปั
บ